ชะโดครับ ครับโอ้ ผมยังไม่ลงน้ำเลย โอ้ บ่อดินใสสวยครับ มาแอบมอง ต่อครับ ดำแบบฝนตกนี่แหละครับ ไป 4ปลาชะโด1อันนี้พี่มือผมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีกแล้วครับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ผมมาดำยิงปลาที่จักราชครับมาหาปลาเจริญครับ ปลาเจริญก็กินน้ำนี่ครับ วันนี้มาเช็คอ่างเก็บน้ำลำฉมวกครับ น้ำมัน ช่วงต้นปีที่แล้วมันน้ำมันขุ่นมานานครับน้ำมัน มองไม่เห็นน้ำมันขาวน้ำมันแดงมานาน ทิ้งช่วงไปประมาณ1 ปี ก็เลยวันนี้ก็เลย คิดว่ามันน่าจะใสก็เลยแวะมาดูแต่ไม่รู้จะใสหรือไม่ใสก็เดี๋ยวต้องไปดูกันป๋าเจริญแกมาแกบอกว่าน้ำด้านล่างมันพอมองเห็น แต่ว่าจะให้ใสจริงๆเลยคงไม่ใสหรอกครับแต่ว่าน่าจะเห็นไม่เห็นก็ต้องไปดูกัน เหมือนเดิมครับหาป๋าครับป๋าเจริญครับ ไอ้ป๋า
สวัสดีครับ
ยังไงน้ำเมื่อวาน พอได้ยิง
ไม่ว่าน้ำมันขุ่นข้างบนข้างล่างมันใส
ไป เดี๋ยว ไปเจอในน้ำครับ ไปเชียร์ไปชมกันหน่อยครับไปลุย
อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะ
แดดไม่ช่วยเนาะ ไม่เห็น ไม่เห็น น้ำ น้ำออกแดงๆครับแต่ว่าแดดก็ไม่ช่วยครับน้ำสีนี้ถ้ามีแดดก็พอมองเห็น อันนี้แดดไม่มีครับแดดไม่ช่วยฝนมันจะตกด้วย ไปยังไงมาแล้วก็ไปต่อครับลุยต่อครับ จะเปิดกล้องมาตั้งนานไม่เจอปลาปิดกล้องปลาเข้าอีกดีเลย ชะโดครับ ไปต่อครับ
เปลี่ยนหมายครับวันนี้ หมายแรกที่ไปลงท้ายอ่าง น้ำมันขุ่นมองยากแต่ว่าก็พอได้ตัวครับได้เป็นปลาชะโดล้วนๆเลย ผมยิงตัวหนึ่งแต่ไม่ได้เปิดกล้องป๋าเจริญ ป๋ายิงกี่ตัวเมื่อกี้4ตัวเนี่ย5ตัวป๋าเจริญยิงไป5ตัวครับปลาชะโดไซส์2โล3โลไซส์กำลังดื้อครับ ผมเลยตัดสินใจกับป๋าเจริญบอกเปลี่ยนหมายครับเพราะว่าน้ำมันขุ่นมันดำไปแล้วมันมองยาก ปลาเข้ามันก็มองยากก็เลยเปลี่ยนออกมาดูหน้าเขื่อนหน้าอ่างกันครับ เมื่อกี้ผมไปลง ท้ายอ่างครับฝั่งนู้น ท้ายอ่างฝั่งนู่น อันนี้เลยเปลี่ยนมา หน้าอ่างครับวันนี้ พอดีขับรถมา ตอนเปลี่ยนหมายขับรถมาดูมัน น้ำมันก็ใสใช้ได้ก็เลยจะ มาลงกันเปลี่ยนหมายครับ ไปเดี๋ยวเปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวลงกันต่อเลยครับ ป๋าเจริญวันนี้สู้ๆ
สู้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 
สู้ๆ <laughs> ไปครับไปลุยลุย
ไม่ใช่ไปเต็มถังน้ำแข็งเลยเนาะ
<laughs> เปลี่ยนชุดเลยครับป๋าเลื่อนลงไปหมายที่2ตัดแล้ว ดูให้สวยครับ ดูโจ้เลยป๋า ไปครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน เจอกันในน้ำครับ ครับโอ้ ผมยังไม่ลงน้ำเลย โอ้ บดินไซสวยครับ ผมยังไม่ลงน้ำเลย2 โลกว่าแล้วนะ3 หม้อ3 โลหรอ โอ้ย
ผมก็มาครับไม่ได้เปิดกล้องแล้วลงมาลงตอนแรกเลย ไม่ได้เปิดกล้องครับ มาแอบมอง ตัวนี้ใช่ไหม
ท้องฟ้าไม่เป็นใจเลยครับวันนี้ ไม่มีแดดเลยฝนตก โอ้ฝนก็ตกแดดไม่มีเลย ฟ้าไม่เป็นใจเลย ต่อครับ ดำแบบฝนตกนี่แหละครับ <laughs> ไป เล่นเอาค่ำเลยครับวันนี้ วันนี้เล่นเอาค่ำเลย นี่ครับเดี๋ยวดูผลงานรอบสองครับส่วนมากจะเป็นป๋าเจริญครับป๋าเจริญยิงไป ปลานิลไป4ตัวครับ ของผมยิงไป2ตัวครับ นี่ป๋าเจริญครับ4ปลาชะโด1อันนี้ฝีมือผมครับ ยังไงป๋ายกปลาโชว์หน่อยยกปลาโชว์หน่อย
เยี่ยมเลย
ยกพวงตัวเองเลยไอ้ ป๋าเจริญครับ มือทางนี้ป๋าหันมาอย่างนี้ ไฟสว่างไหมป๋าหันหน้าใส่แดดเออ นี่ไฟ ครับฝีมือป๋าเจริญครับ ปลานิลไซส์สวยครับ
เยี่ยมโอ้โห
อันนี้ฝีมือผมครับเนี่ย วันนี้ส่วนมากจะเป็นช็อตไม่ได้ช็อตยิง ผมเปิดกล้องทีไรไม่ค่อยเจอปลาเลย ผมเอาแบตมาก้อนเดียวด้วย ต้อง save แบต ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับคลิปนี้ก็พอได้ยิงครับพอได้ยิงพอได้ลั่นครับเช็คหมายครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่ครับมีเวลาว่างจะมาหาแกใหม่ครับนัดกันแล้วครับไปกลับบ้านครับ
โอ้โห